สวัสดีครับฝรั่งเศสนี่เป็นประเทศที่ทำให้เราเนี่ยได้รู้จักกับฝรั่งนะครับด้วยเอกลักษณ์ผมบลอนด์ผมเหลืองตาสีฟ้าผิวขาวเข้ามาในภูมิภาคของเราไม่ต้องถามว่าทำไมเราเรียกว่าฝรั่งนะครับก็เพี้ยนมาจากฟรานซ์นั่นเองแล้วเศสแล้วมาจากไหนก็มาจากฝรั่งเศสแต่ว่าเราเนี่ยออกเสียงมันกับเจ้าของภาษานี้ไม่ได้ก็เลยเอาแบบง่ายๆตามถนัดนะครับทฤษฎีเดียวกับอังกฤษกรณีเดียวกันเบลเยียมนี่ก็ด้วยนะครับจะมาเบลเยียมเบลเยียมนี่มันไม่ถนัดลิ้นเบลเยียมมีอะไรไหมล่ะครับจริงๆคนยุโรปเข้ามาก่อนฝรั่งเศสอีกมากมายทั้งโปรตุเกสฮอลันดาแต่ว่าฝรั่งเศสเป็นที่จดจำมากกว่านะครับตั้งแต่นั้นมาเนี่ยคนผิวขาวตาสีฟ้าผมเหลืองจึงถูกจัดประเภทเป็นหมวดหมู่ให้เป็นฝรั่งไปหมดโดยปริยายนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ช่างอังกฤษสหรัฐอเมริกาสวีเดนก็เป็นฝรั่งหมดไม่สนใจสัญชาตินะครับ ฝรั่งเศสความเป็นมานี่น่าสนใจมากนะครับนี่คือคนที่โค่นโรมันนี่ลงได้แล้วก็ยิ่งใหญ่ในยุโรปนี่มานานตอนนั้นเยอรมันยังเป็นบ้านนอกป่าเถื่อนอยู่เลยนะครับอังกฤษก็เป็นแค่โรบินฮูดบ้านป่าแต่ว่าห้าวจัดฝรั่งเศสเลยส่งคนนี้ไปปราบคนที่ฝรั่งเศสส่งไปปราบอังกฤษกลับตั้งตัวเป็นกษัตริย์ของอังกฤษไปนะครับแล้วก็แยกตัวจากฝรั่งเศสนั่นคือความสัมพันธ์ระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศสแล้วก็เป็นชนวนเหตุการณ์เป็นอริกันเยอรมันนี่โตขึ้นแล้วก็เกี่ยวดองกับอังกฤษจนราชวงศ์ของอังกฤษมีเชื้อสายเยอรมันและนั่นคือความสัมพันธ์ระหว่างอังกฤษกับเยอรมันนะครับจนถึงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยอันนี้ไม่แปลกนะครับที่เยอรมันเนี่ยจะล็อกเป้าฝรั่งเศสเป็นอันดับแรกจะใหญ่ได้ก็ต้องล้มตัวใหญ่ซะก่อนเยอรมันบอกให้อังกฤษนี่ยอมอังกฤษไม่ยอมนะครับเยอรมันเลยถล่มอังกฤษไม่สนพี่น้องจนเรื่องราวเนี่ยมาถึงปัจจุบันปัจจุบันในยุโรปเศรษฐกิจอันดับหนึ่งก็คือเยอรมันอันดับสองก็คืออังกฤษแล้วก็อันดับสามก็คือฝรั่งเศสนะครับอันนี้มีคำถามว่าห่างกันมากไหมถ้าเยอรมันมีเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ยอังกฤษก็จะมีสามสิบบาทฝรั่งเศสก็จะมียี่สิบห้าบาทนั่นคือความห่างทางการเงินนะครับ แต่ว่าทางการทหารแล้วนะครับฝรั่งเศสมาอันดับหนึ่งอังกฤษนี่เป็นอันดับสองเยอรมันนี่ห่างกันเยอะฝรั่งเศสเปรียบเสมือนพลโทอังกฤษนี่เป็นพลตรีเยอรมันเป็นได้แค่จ่าสิบเอกเท่านั้นเยอรมันนี่ถูกจำกัดอาวุธนะครับฝรั่งเศสเป็นประเทศแรกในโลกที่มีกองทัพอากาศมีเครื่องบินรบนี่มากมายผลิตเองด้วยนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงอยู่ช่วงหนึ่งการต่อยอดเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่ฝรั่งเศสต้องการทำโดยต้นทุนทางเทคโนโลยีที่ตัวเองมีจริงๆแล้วเนี่ยฝรั่งเศสมีวิธีการของตัวเองนี่พอสมควรแล้วครับหลังจากที่อังกฤษปฏิวัติอุตสาหกรรมฝรั่งเศสก็เริ่มเป็นรองแล้วครับเยอรมันเริ่มพัฒนาขึ้นฝรั่งเศสก็เริ่มช้าลงไปและแล้วสหรัฐอเมริกาก็โตขึ้นมาแซงหน้าไปไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับโดยต้นทุนความรู้ของฝรั่งเศสเนี่ยมันไม่น่าห่างกันได้ถึงขนาดนั้นไม่รู้ว่าฝรั่งเศสไปหมกมุ่นอยู่กับน้ำหอมนี่มากเกินไปหรือเปล่านะครับ เครื่องบินของฝรั่งเศสนะครับวนเวียนอยู่กับตระกูลมิราจปีกสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาไม่สามารถก้าวข้ามได้ อันนี้ส่วนตัวแอดมินคิดว่าที่เป็นแบบนั้นเนี่ยเพราะว่าไม่มีการแข่งขันนะครับบริษัทดาโซผูกขาดในเรื่องนี้ ต่างจากสหรัฐอเมริกาที่มีหลายบริษัทนี่แข่งกัน เมื่อมีคนเดียววิธีคิดระบบความคิดก็อยู่แบบเดิมๆให้คิดใหม่ก็ออกแบบมาแบบเดิมๆหรือไม่ต่างจากเดิมมากนักนะครับเหมือนเอานายพลเนี่ยมาเป็นผู้บริหารชินกับการใช้อำนาจที่ไม่มีเหตุผลที่รองรับมากนักมาเจอกับการบริหารบริษัทที่มีหลายปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้อง มีหลายฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้อง มีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วนายพลไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ ไม่รู้กฎหมาย หรือว่าไม่อยู่ในกฎหมายมาก่อน พอเจอกับปัญหาเนี่ยก็คิดว่าคำสั่งหรือว่าอำนาจที่ตัวเองมีแก้ไขได้ทุกอย่างนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ พอทำไม่ได้ก็โมโหกลบเกลื่อนไปวันๆ ชินกับการทำแบบนั้น ให้ทำอีก ยี่สิบสามสิบ ปีก็ไม่ต่างจากเดิมนี้มากนักหรอกครับ อันนี้บริษัทดาโซก็เหมือนกันนั่นแหละครับ คิดว่าปีกสามเหลี่ยมเนี่ยมันแก้ปัญหาได้ทุกอย่างของเครื่องบิน คิดได้แค่นั้นวนๆอยู่แค่นั้นแหละครับ สหรัฐอเมริกานี่เริ่มสร้างเครื่องบินยุคที่สี่ก็คือ f สิบสี่ Tomcat กับ f สิบห้า Eagle แน่นอนว่ามันไปไกลแล้วนะครับ ฝรั่งเศสจะมาภูมิใจกับ Mirage สาม กับ Mirage ห้า นี่ต่อไปไม่ได้ f สิบห้า Eagle ก็คือเครื่องบินที่ฝรั่งเศสล็อกเป้านะครับ ว่าต้องเอาชนะนี้ให้ได้สำหรับเครื่องบินขนาดใหญ่ ในตอนนั้นฝรั่งเศสมีเครื่องบินขนาดเล็ก ฝั่งโซเวียตก็มีซูยี่สิบเจ็ดนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ฝรั่งเศสอยู่ไม่ได้อีกแล้วละครับ ต่อมาสหรัฐอเมริกาสร้าง f สิบหก นี้ขึ้นมา อันนี้มันเป็นเครื่องบินขนาดเล็กมันไปทับลายตลาดของเครื่องบินมิราจของฝรั่งเศสอีก ฝรั่งเศสจึงหันไปจัดการกับ f สิบหก นี่ก่อนแล้วครับ โดยการสร้าง Mirage สองพัน ขึ้นมาสู้ แน่นอนว่าหน้าตาก็วนเวียนอยู่กับปีกสามเหลี่ยมเหมือนเดิม ข้อดีของปีกสามเหลี่ยมคือมีแรงยกที่ดีนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือมีแรงต้านนี่เยอะ เครื่องยนต์ของ Mirage สองพัน มีแรงน้อยกว่า เอฟ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ของสหรัฐอเมริกาถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ต้องถามผลว่าจะออกมายังไงนะครับ Mirage สองพัน สู้ f สิบหก นี่ไม่ได้ อืดอาดแรงต้านเยอะ มีหนำซ้ำเนี่ยค่าใช้จ่ายสูงกว่า f สิบหก ราคาก็แพงกว่า f สิบหก ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ f สิบหก นี่มันหายากในตอนนั้น มีการจำกัดการส่งออกนะครับ เลยทำให้ Mirage สองพัน นี่พอขายได้ พอคืนทุนจะเรียกว่าถูกหวยก็ว่าได้นะครับ แน่นอนว่าฝรั่งเศสก็รู้ว่าแรงเครื่องยนต์นี่ไม่พอแล้วครับ จะทำอย่างไรง่ายๆเลยครับที่คิดได้ ในเมื่อเครื่องยนต์เดี่ยวแรงไม่พอก็ใส่สองเครื่องยนต์ไปเลยนะครับ จาก Mirage สองพัน หนึ่งเครื่องยนต์มาใส่สองเครื่องยนต์ก็ตั้งชื่อง่ายๆเลยครับ Mirage สี่พัน บินได้เร็วขึ้นสูงขึ้นไกลขึ้น แต่ว่าหน้าตาไม่เปลี่ยนนะครับ เพิ่มอุปกรณ์นิดหน่อย Mirage สี่พัน ไม่ได้มอง f สิบหก อีกต่อไปแล้วนะครับ หันไปมองที่ f สิบห้า Eagle ในตอนนั้นสหรัฐอเมริกานี่เข้มงวดเรื่องการส่งออกทั้ง f สิบสี่ แล้วก็ f สิบห้า โดยเฉพาะกับตะวันออกกลาง และฝรั่งเศสหวังเข้ามาแทรกในตะวันออกกลาง ในตลาดเครื่องบินรุ่นใหญ่นะครับ เพราะว่าแทรกมาแล้วสำเร็จกับ Mirage สองพัน เพราะว่าลีลาการส่งออกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกานั่นเองแหละครับ Mirage สี่พัน นี่ใช้วัสดุใหม่แข็งแรงขึ้นน้ำหนักเบาลงมีแรงขับต่อน้ำหนักที่ดีขึ้นนะครับสามารถทำความเร็วได้เกิน สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือว่าเกิน สอง มัคแต่ก็ยังช้ากว่า f-15 แล้วก็ซู ยี่สิบเจ็ด อยู่ดีนะครับ Mirage สี่พัน ใหญ่กว่า Mirage สองพัน แล้วก็เพิ่มปีกขนาดด้านหน้าด้วยราคานี้ไม่ต้องถามแล้วครับแพงแน่นอนแต่ว่ากลุ่มลูกค้านี่มีเงินแล้วก็ต้องการ Mirage สี่พัน จึงเป็นความหวังของฝรั่งเศสการที่จะขายได้นะครับกองทัพฝรั่งเศสต้องเข้าประจำการให้ดูเป็นตัวอย่างซะก่อนแต่ว่ากองทัพอากาศฝรั่งเศสนี่ก็อิดออดเพราะว่าราคาแล้วก็ค่าใช้จ่ายของ Mirage สี่พัน นี่สูงมากๆนะครับเพราะว่า Mirage สี่พัน เนี่ยทำไว้ขายให้กับเศรษฐีทั้งอิหร่านและก็ซาอุดิอาระเบีย ในตอนนั้นอิหร่านนี่เป็นมิตรกับสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็โซเวียตก็ยังอยู่อาเซอร์ไบจานอาร์เมเนียจอร์เจียเติร์กเมนิสถานตอนนั้นยังเป็นสหภาพโซเวียตเพราะฉะนั้นอิหร่านนี่อยู่ติดกับโซเวียตแล้วก็ต้องการเครื่องบินสกัดกั้น f-14 กับ f-15 เป็นเครื่องบินทางยุทธศาสตร์นะครับสหรัฐอเมริกาควบคุมการส่งออกโดยเฉพาะกับประเทศตะวันออกกลาง Mirage สี่พัน นี่อนาคตสดใสยังไงก็ต้องซื้อแล้วครับแต่ว่าเหมือนฟ้าผ่าลงกลางหอไอเฟลเมื่อประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาอย่างนิกสันนะครับแก้กฎหมายการขาย f-14 Tomcat Tomcat มีขีปนาวุธยิงได้ไกลกว่า Mirage สี่พัน มากกว่า สี่ เท่า เรดาร์ก็ดีกว่าบินได้เร็วกว่าเพดานบินสูงกว่าไม่ต้องสงสัยว่าอิหร่านนี่จะเลือกใครละครับแต่ว่า Mirage สี่พัน ยังมีความหวังกับซาอุดิอาระเบียชะตาฟ้ากำหนดแล้วครับอังกฤษถอนตัวออกจากตะวันออกกลางสหรัฐอเมริกาเข้ามามีอิทธิพลทางการเมืองแทนแล้วครับซาอุดิอาระเบียไม่เคยซื้ออาวุธจากฝรั่งเศสมาก่อนประกอบกับการเมืองซาอุเลือก f-15 Eagle ความมืดมนเข้ามาปกคลุมฝรั่งเศสอกหักซ้ำสองอกหักซ้ำซ้อนเพราะว่าลูกค้าเป้าหมายมีอยู่สองคนเท่านี้แหละครับหันมามองกองทัพฝรั่งเศสก็ส่ายหน้า Mirage สี่พัน ขาดใจตายทันทียุติโครงการด้วยความเจ็บปวดแล้วครับ แต่ว่าแนวคิดเครื่องยนต์คู่ของฝรั่งเศสก็ยังอยู่นะครับเพื่อแก้ปัญหาความแรงของเครื่องยนต์ประกอบกับเครื่องบินของฝรั่งเศสเริ่มล้าสมัยแล้วละครับฝรั่งเศสหันไปร่วมมือกับอังกฤษอิตาลีเยอรมันสเปนในการพัฒนาเครื่องบินซึ่งต่อมาก็จะกลายเป็นยูโรไฟเตอร์ไทฟูนนั่นเองนะครับแต่ว่าฝรั่งเศสนี่ถอนตัวทะเลาะกับอังกฤษเพราะว่าอังกฤษไม่ยอมให้สร้างยูโรไฟเตอร์ที่ใช้บนเรือบรรทุกเครื่องบินได้นะครับทำไมเหรอครับอันนี้เราต้องไม่ลืมความเป็นอริระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศสอังกฤษมีเรือบรรทุกเครื่องบินน้อยแล้วครับฝรั่งเศสมีเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ถ้าอังกฤษปล่อยให้สร้างต้นทุนโครงการนี้ก็จะสูงมากและที่สำคัญเนี่ยฝรั่งเศสจะมีศักยภาพทางทะเลมากกว่าอังกฤษอันนี้สำคัญมากนะครับแล้วก็เยอรมันเนี่ยก็ไม่มีเรือบรรทุกเครื่องบินไม่มาแบกรับต้นทุนแทนแน่นะครับ ฝรั่งเศสหันมาหาดาโซเอวิเอชั่นก็เพื่อสร้างเครื่องบินใหม่ ดาโซบอกได้เลยแล้วครับ ก็เอาแนวคิด Mirage สี่พัน แผลในใจ มาสร้างเป็นดาโซราฟาวทำให้มันเล็กลง เปลี่ยนหน้าตาไม่ให้เหมือนกับ Mirage แต่ว่าดาโซก็ยังเป็นดาโซนะครับ ต่อให้ออกแบบใหม่ราฟาวก็ยังมีกลิ่นอายของ Mirage และที่สำคัญเนี่ยเวลาผ่านไปนานแค่ไหนนะครับ หนวดของมัน ท่อเติมน้ำมันของมันก็ยังอยู่ ราฟาวมันก็คือ Mirage สี่พัน ย่อส่วนลงมาปรับปรุงนิดหน่อยแล้วครับ ยุคแรกของลาฟาวใช้เครื่องยนต์ของโฮเน็ตเพิ่งมาทำเครื่องยนต์เองในช่วงหลังนะครับ นอกจากลาฟาวจะได้ ดี เอ็น เอ มาจาก Mirage สี่พัน แล้ว ไม่ทราบว่าลาฟาวเนี่ยได้ต้นทุนของ Mirage สี่พัน มาด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าราคานี่สูงลิ่วเกินเหตุ อันนี้มันก็น่าคิดนะครับ